ครับ บางตัวดีบางตัวเสียนะครับ ตัวเอาตัวดีๆก่อน ที่ดินเห็นไหม เลาะ เอา coefficient ของมันมาคูณกับราคาบ้านเฉลี่ย ซึ่งฐานข้อมูลเขาเนี่ย ราคาบ้านเฉลี่ยอยู่ที่หลังละสี่ล้านนะครับ คูณแล้วได้มา สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน แปลว่าอะไร แปลว่าโดยเฉลี่ยที่ดินแถวสุวรรณภูมิตารางวาละ สามหมื่นห้าพัน บาท ก็ make sense ใช้ได้ ฟลอร์นี่เจ๊งไปหน่อย เออ อ๋อ เออใช้ได้ โทษไม่ใช่เจ๊ง บ้านสองชั้นเนี่ยจะแพงกว่าบ้านชั้นเดียวประมาณล้านสอง มันใส่ลืมใส่คอมมาบ้านสองชั้นโดยเฉลี่ยนะจะแพงกว่าบ้านชั้นเดียว ประมาณล้านสอง บ้านชั้นเดียวก็จะถูกกว่าล้านสอง bathroom รู้สึกจะไม่ work ห้องน้ำอะไรว่าห้องละล้าน <laughs> มันก็เจ๊งบ้าง เออ มันก็เจ๊งบ้าง bedroom ก็ไม่ work ห้องห้องนอนติดลบ เออ ยิ่งไม่มีห้องนอนยิ่งดี ก็ ก็อนุโมทนาเข้าไป แต่ไม่เป็นไร น้องเขาทำมา ทีนี้เสียงนี่ อ่า ผมว่าเสียงโอเคนะ อ่า ถ้าใครบ้านอยู่ในเส้นเสียงนี่นะ ราคาจะตกลงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท นี่คือผลของเสียงนะครับ ดี สอง นี่จะเป็นทาวน์เฮาส์กับ บ้านเดี่ยวใช่ไหม ต่างกันอยู่ เจ็ดแสน บ้านทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยว ก็คือใครเป็นทาวน์เฮาส์จะเสียเปรียบ ก็โอเคอ่ะใช้ได้นะครับ เราก็ได้ตัวเลข เพราะอย่างน้อยเรารู้แล้วว่าถ้าจะชดเชยแถวนั้นเนี่ย เอ โอ ที นะ การท่าอากาศควรจะจ่ายบ้านโดยเฉลี่ยหลังละล้านหนึ่ง ส่วนบ้านเล็กบ้านใหญ่อาจจะต่างกันบ้างก็ต้องไปหาสูตรคำนวณเอา อันนี้ก็ทำอะไรของมัน ก็การแปลงผลอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ไม่มีอะไร โอเค ข้ามข้ามไปหน่อย แล้วก็สรุปนะครับ เขาก็ report ตัว hedonic function แล้วก็บอกว่าเออ สุวรรณภูมิมีเสียงจริงนะครับ ความต่างก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็แนะนำว่าคราวต่อไปน่าจะมีการปรับสมการอะไรบ้าง นี่ก็เป็น paper ที่หนึ่ง เรื่อง ผลกระทบของเสียงต่ออสังหา ก็คิดว่ามีมีข้อนัยยะนะครับ เชื่อถือได้ว่ามีผลจริง พอมา paper ที่สองเนี่ย ก็เป็นการเปลี่ยนมาใช้ ที่ว่าง คือคือจะเรียกว่าที่นาที่เปล่าก็ได้ แทนบ้านนะครับ ก็นี้ของนักศึกษาอีกคนหนึ่ง รัตพลตั้งประเสริฐนะครับ ก็ลองดู ก็คล้ายๆกันเริ่มต้นนะครับ ข้ามๆไป เขาก็จะมีตารางตาราง ตารางที่ดินตารางวาเนี่ย อาจจะนิยมทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ มีตัวมันเองตารางวา แล้วก็มีตัว quadratic ก็คือตารางวายกกำลังสองใส่เข้าไปด้วยอีกตัวนึง เพราะเชื่อว่าที่ดินสมมติว่าเรามีที่ดินที่ขนาดพอเหมาะเนี่ย ร้อยตารางวาอ๋อเราขายได้ตารางวาละสามหมื่นห้า แต่พอที่ของอาจารย์สามไร่ครึ่งเนี่ย มันไม่ได้แล้วตารางวาละสามหมื่นห้าเพราะที่แปลงมันใหญ่ คนซื้อไม่ไหว เพราะนั้นมันอาจจะความสูงชันมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นแบบ diminishing เขาก็เลยใส่ area ยกกำลังสอง และคาดว่า สัมประสิทธิ์หน้ากำลังสองเนี่ยน่าจะเป็นลบ แล้วก็ตัวแปรอื่นนะครับออยู่ในอะไรสภาพแวดล้อมการใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์หรือที่อยู่อาศัย นักศึกษาคนนี้เขาดูตรงนี้ด้วย ที่ดินถมหรือยังระดับที่ดินว่าถมหรือยังเพราะที่ถมแล้วเนี่ยมันจะแพงกว่าที่ที่ยังไม่ได้ถม ถนนมีคุณสมบัติเป็นยังไงนะครับคอนกรีตลาดยางศูนย์กับหนึ่งเนี่ยนะครับถมขึ้นมาต่ำกว่าถนนกี่เมตรนะพวกนี้ก็ก็แต่ละการศึกษารายละเอียดตัว Z ก็ต่างกัน ถนนกี่เมตรนะความกว้างนะครับ เสียงเป็นยังไงเสียงเนี่ยรู้สึกจะเหมือนเหมือนกันคือต้องใช้เป็น dummy ว่าอยู่ในเขตพื้นที่ที่เสียงดังหรือไม่ได้อยู่ในเขตนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนสายหลักกี่เมตรวันนี้ก็เป็น แบบที่สองแล้วก็ก็ hedonic เหมือนกันไม่มีอะไร วันนี้เขาลองเล่น functional form ตั้งแต่ linear log linear แล้วก็ double log นะครับ แล้วก็สร้างสมการคล้ายๆกัน ผลออกมาก็คืออ่าเนี่ย เขาบอกว่า double log ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ผลก็จะของเขา area เนี่ย work นะ อ่าอันนี้จะเป็นค่า p value นะครับ แล้วก็ area นี่ดูยังไง คือถ้ามันเป็น semi log กับ double log เนี่ย ค่า coefficient มันอ่านอ่านลำบากแล้ว เพราะมันต้องมา d log ก่อนถึงจะแปลค่าได้ แต่ถ้าเป็น linear เนี่ย ค่าของมันเนี่ยอ่านได้เลย เพราะเวลา diff dp dz เนี่ย มันจะออกมาเป็น coefficient ก็แปลว่าที่ดินว่างเปล่านะ ขายกันตารางวาละหมื่นหก แถวสุวรรณภูมิ เอ้ย เออ ใช่ ตารางวาละหมื่นหก แต่เมื่อกี้มันเป็นเหมือนกับที่ดินในโครงการหมู่บ้านจัดสรรมันก็เลยเป็น สามหมื่นห้าพัน นะครับ area ยกกำลังสองอ่าติดลบตามที่เราต้องการก็คือแปลงใหญ่ๆจะเสียเปรียบ เพราะว่าที่มันเยอะคนซื้อไม่ไหว ในสภาพแวดล้อมโครงการ land level นี่เป็นบวก แปลว่าอะไร ที่ที่ถมแล้วเนี่ยราคาดีกว่านะครับ คน อ่าอ่านี่บอร์ดจานมิ่งสันก็ได้ เมตรละสองแสนห้า ที่ถมแล้ว ถ้าอาจารย์ถมที่เมตรหนึ่งนะ mark up ได้สองแสนห้าแต่มันต่ออะไรต่อ ต่อแปลง เออ ต่อแปลงเฉลี่ย ถนนนะ อ่า โอเค ไปเรื่อยๆ เสียงเนี่ยเห็นไหมเป็นลบอย่างที่เราต้องการ เสียงถ้าอยู่ในเส้นเสียงเนี่ยไอ้ค่าทำไมมันเยอะไปหน่อย เออ
ล้านหนึ่ง
ไม่เป็นไรอ่ะโอเค เข้าใจแล้วคืออย่างนี้ คือเสียงเนี่ยนะครับ อันที่ที่ที่บอกว่าเป็นไปตามคาดนี่คืออย่างนี้ ค่า T score ไม่ significant เลยทั้ง สาม เคส ก็แปลว่าเราไม่ต้องไปดูค่าข้างบนแล้ว ก็แปลว่าที่ที่เป็นที่เปล่าเนี่ย จะอยู่ในเส้นเสียงนอกเส้นเสียง ไม่มีผลกระทบต่อราคา ซึ่งก็เป็นไปตาม hypothesis นะครับ ซึ่งต่างกับบ้าน ถ้าบ้านอยู่ในเส้นเสียงโดนทันที ก็แปลว่า เวลาคุณมีที่เปล่าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปทำอย่างอื่น แล้วก็สร้างมูลค่าได้ไม่ต่างกับทำบ้านจัดสรรนะครับ ก็ที่เปล่าเลยไม่ถูก discount ด้วยเสียง เช่นเอาไปทำโรงงานทำแหล่งอุตสาหกรรมไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันอื่นก็ ก็ เนี่ยก็สรุปว่า มลพิษทางเสียงจากท่าอากาศไม่มีผลกระทบต่อมูลค่าที่ดินว่างเปล่านะครับ รอบๆสุวรรณภูมิ โอเคจบ แล้วก็จากจากประเด็นตรงนี้เนี่ยลองดูนะ โดยรวมแล้วบ้านตกมาล้านหนึ่ง ที่ว่างเปล่าไม่มีผล เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นถึงความจำเป็นว่าถ้าจะสร้างสนามบินเนี่ย ต้องมาดูเรื่อง land use ว่าเราไม่อยากให้คนเอาที่ไปทำกิจกรรมที่ไม่ควรจะอยู่ใกล้สนามบินนะครับ น่าน่าจะมีการ planning ที่ดี อย่างทุกวันนี้เขาจะขยายอีกสองรันเวย์เนี่ย แทนที่จะมาพูดกันว่า land use จะเป็นยังไงก็ยัง เออระเหยลอยนวลใครอยากทำอะไรก็ทำซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วพอรันเวย์ใหม่ขึ้นมลพิษมาเนี่ยมันก็จะเสียหายตามมาโดยโดยไม่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเนี่ยจากงานสองชิ้นนี้ถ้าทำรวมกันเนี่ย ก็คือถ้าไม่มีการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ย ก็ต้องมีความเสียหายทำให้รัฐจะต้องเก็บค่าธรรมเนียมเพื่อเอามาจ่ายชดเชย ครับแต่ถ้าเกิดมีการทำโซนนิ่งที่ดีก่อนสร้างสนามบินเนี่ย ความเสียหายก็จะลดลงอย่างมาก แล้วก็อาจจะใช้เพื่อที่จะให้ที่ดินเนี่ยถูกไปใช้ประโยชน์ที่เกิดมูลค่ามากขึ้น เช่นทำเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมพื้นที่อะไรทำนองนั้นนะครับที่ไม่เซนซิทีฟกับเสียง อันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่จะออกมาจากงานสองชิ้นเมื่อกี้ จบ อ่ะ ตอนนี้ก็คุยได้ ทั่วไป มีใครอยาก ทำอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับมาใหม่ ประชาสัมพันธ์นิดนึงพรุ่งนี้จะมี Presentation นะครับ แล้ว ผมเนี่ย มีหนังสือมาแจก <laughs> ประชาสัมพันธ์ก่อน
แจกทุกคนหรือเปล่าคะ
แจกเฉพาะคน present ดี <laughs> ใครพูดจับใจจะแจกหนังสือ หนังสือวิเคราะห์เป็นหนังสือที่ไม่มีใครเขียนในเมืองไทย เพราะว่า
เพราะว่ามีอดีตคนเดียว
มันเป็นหัวข้อที่แปลกแต่ผมว่าอ่านดูเถอะ work พอใช้ได้ พอถูไถ มันเป็นเรื่องการวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการนะครับ แต่เนื่องจากที่นิด้าเนี่ยผมถูกเอาไปใช้งานในในเรื่อง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว เพราะนิด้าเราก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ ผมก็เลยมองว่าเออเราเดี๋ยวเขียนงานอะไรสักนิดนึง แล้วก็มองว่าเออในหลวงเนี่ยท่านเป็นคือเราผมมองว่าเป็นท่านเป็นมืออาชีพด้านความคุ้มค่า เพราะว่าเวลาท่านจะลงทุนคิดโปรเจกต์อะไรเนี่ยท่านคิดแล้วคิดอีกนะไม่อยากเสียเงินเปล่าว่างั้นเถอะ ผมก็เลยอัญเชิญแนวคิดอของในหลวงเนี่ยมาเป็นพื้นฐานในการศึกษาความคุ้มค่าว่าถ้าเราจะทำ cost benefit หรือคิดโครงการอย่างอย่าง